เป็นมีดหลุดจองนะคะ เป็นทรงใบข้าว ขัดขาวด้ามสวมอะค่ะ สันจะอยู่ที่ประมาณ 3 มิลกว่า ตัวนี้เป็นใบข้าวเหมือนกันค่ะ ใบข้าวขัดครึ่ง ใบจะกว้าง ตรงนี้ใบจะกว้าง สัน 5 มิลนะคะ ตัวนี้เป็น กึ่งโบวี่เหน็บกึ่งโบวี่อะค่ะ ด้ามสวมเหมือนกัน สันจะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลค่ะ ใบ 12 นิ้ว ใบ 12 นิ้วไม่รวมด้ามอะค่ะ ทั้ง 3 เล่มเลย ราคาก็จะอยู่ที่ 700 บาท ก็จะมี ฝักท่อ PVC แบบนี้ให้อะค่ะ ถ้าสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะคะ